สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้ทีมงานคุณภาพมาเกี่ยวข้าวอันเขาเจ้าแพง เอาเอาคุยกับ FC หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ฮันน่าวันนี้เขาทำอะไรครับวันนี้
เกี่ยวข้าวนาท่อง
เออได้กี่ตันแล้วครับตอนนี้
ไม่เปียก
แปดตัน อันนี้กลับเป็นเก้าตันใช่ไหมครับ ตันที่เก้าแล้วทุกท่าน
ไว้เห็นฟิวเนี่ยพอกำไรต้นน่ะเห็นฟิวเนี่ยบ่ก็หาบาทดอก
แล้วทีมงานทีมงานคุณภาพเรา กำลังเอาข้าวออก
หมูมีอยู่แต่ว่าบ่จะไฟสิเป็นผู้ขาบ่เอาบอกซื่อๆนี่แล้ว
มี
โอ้ยจะกินมือนั้นน้องหวาง
มือเฮ็ดแล้ว มือเฮาตาก
แค่บอกกินแต่สิ้นแต่ไขซื้อยาขากี่กระตือให้แน่
เออไปซื้อให้เดี๋ยวไปซื้อไปบ่ได้พวกกินคุยว่าไปกินก็บ่ได้กินจูดิบตัวละ
พ่อปี ปีหนาวในขั้นหนึ่ง
โอ้ยแต่เจ้ามาโหลดว่ามันหนัก
ประกาศ
งั้นว่าใครก็บ่กล้าเอาได้เลย
ให้พี่ติ๋มพาไป
เขาอย่างเงี้ย
ก็สีได้อยู่ตัวของเฮาปกติข้าวเหนียวเฮาไอ้ตอนนั้นเฮาใส่สามนะมันได้สามอุ้มหมดเด้
นี่อยู่
เอาสิพ่อพ่อได้ปันอยู่บอกว่าพี่สอบอยู่ว่าแบบ
กรอบนี่ที่ขันนี่มันไม่มียา
อ้าวได้ออกไปทงกูมาว่ากันจะบอกว่าได้กินอยู่หวันได้เขายังสอบอยู่ว่าซั่นข้างนี้ว่าซั่น
เข้าไปเข้าพี่แจ็คบ่ เดี๋ยวรอบหน้าจังถ่ายทอดสด
เอาชวนไปมาแบบเจ้าอาจารย์ไปขายหมดที่บ้านเขาที่หาที่
พี่กายเขาเกี่ยวเขาเขาไหว้เขาลีโอฮอดหม่องนี้นี่หาโมงกว่าแล้วเด้
เลยมาแล้ว ก็เลยก็เลยมาขายจ้างกับมันยากมาสั่นก็เลยมาเนี่ยก็เลยมาหน้าบอกก็เลยมาเพราะว่าถึงกินกันมาแต่หกสิบสองเลยเขาได้เมี่ยงเขาวะว่าจะโทษอยู่ว่ามืออื่นอาจจะแล้วขึ้นโคกไว้โทรบอกว่าไงอยู่ว่าสองสามโมงจังไหนมามาเอาเกี่ยวเอารถขั้นหน่อยมาเกี่ยวของอามมาเนี่ยให้มันขายให้มันแล้วเมื่อแรกก็สิเด้ออีกก็จะมาเว้ากันตัวไอ้หมุนโทรมาเอาแก้วห่อนว่าเฮ็ดรัดเด้อว่าซั่นคือแนวไม่เฮ็ดแก้วห่อน
มันแสงส่อง FC
ไอ้แจ๊ค
ขออภัยแม่กำลังมา
นัดอยู่บ่ นัดอยู่บ่รอบสองทุ่มอ้าวนัดน่ะ
เดี๋ยวรอบสองทุ่มไปนู่นบ่
เอาเอาแม่ไรเอ๊ะสิได้กินสิแตกกับมาเจ้าห่อนซั่นจูเมีย.